มาพี่น้องมากินกล้วยปิ้งใส่กะทิน้ำกันเด้อแล้วก็มัน ของหวานหวานมันพี่น้อง แล้วก็มาเกี่ยงหวานหวานมาแซ่บๆมาแม่หมอน มาแต่สวรรค์ โอเคมาพี่น้อง
ไปส่งเรียบร้อยแล้ว
ส่งเรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อย
มาเรื่อยเรียบร้อยแล้วเนาะ
ฮอดแล้วได้ป่านนี้ มาพี่น้องสบายดีเด้อมาทุกคู่ทุกคนเด้อ เห็นมันอันนี้เห็นอันนี้กล้วยปิ้งใส่กะทิโอ้พอดีถือใจเลย มันมีอยู่ตลาดดงอันนี้นะ บ้านเฮาเซโนเขาบ่เฮ็ดขาย
งั้นจะไปตลาดดงมากเลยจ้ะ
บ่เห็นแต่มีตลาดดงบ่คิดว่าตลาดหลักแปดก็มี หั่นนะ
อืม
<laughs> มาแซ่บๆพี่น้อง ปิ้งแล้วก็บีบใส่กะทิแซ่บ นางลุงเพิ่นก็บ่มากินเนาะ ตะเมกนอนบ่
บ่นอนอยู่ก็พอยังไง บ่หลับ ไม่ตื่นหรอก นอนชั่วโมงเดียวนี่
เออนั่งลุงก่อน
อืม บ่อยากหวานพี่น้องไอ้มันต้นนะ
ลูกเอ้ย มามากินของหวานมาเกี้ยงกินของหวานมาไหม ปิ้งกล้วยใส่กะทิข้าวแซ่บเลย หวานมัน
เนี่ยมานั่งใกล้แม่นี่
ย่างไปทางนั้นเห็นบ่เห็นข่อยบ่
มุมกว้างหรือบ่ไร บังโดลง
บ่ได้มุมกวาง
เห็น
มุมกว้างแล้ว
เห็นบ่
เห็นเบิดน่ะ
เห็นหมดเออเอามา
จะเห็นมุมกว้างแล้ว
อืม
บ่มุมกว้างก็เห็นหมดอยู่
เห็น
อืม
มึงจะมานั่งนี่
อืมมันจังเห็นเรา
เห็นหมดเห็นหมด ไปส่งน้ำมนต์น่ะก็มาแล้วก็มาแวะตลาดหลักแปด
สบายดีจ้าปะลุง
อีกรอบสองแล้วก็มาเขาแวะซาหัวพี่น้อง
อืมไม่แบ่งให้
ได้ผมมีแห้งบาดนี่ คนมาหลายหลายคนมาจากไทย
บอก เต็มด่านเลย
อืมสองรถทัวร์
อืม
เข้ามาถึงคือใหม่
มาบ้านนะ
เข้ามาบ้าน อันนี้เป็นอะไรนี่เมื่อวาน
อืมบ่หวาน
มันมื้อนั้นพระบ้านโทษหรอ อืม
สวัสดีเรา
เมื่อวานเขาเห็นมันจะเห็นเห็น
อืม บ่หวาน
อืม
ต้องเชื่อมอันนี้อันนี้ก่อน มันนี่ก่อน
เสื่อมจำตาจะมาใส่กะทิ
เมื่อวานจะกินเลยนำ
สามถุงซาว
มันอยู่มัน เมื่อวาน
มีสองถุงมีถุงหนึ่งสามถุงซาว นี่จะไปเอาสองถุงอ่ะ กินตัวนี้แล้วก็บื้นใส่ตัวนี้แล้วค่ะ แซ่บเลยพี่น้อง ปิ้งกล้วยใส่กะทิแซ่บ มาก็มารัดโซรถอีก พอยังเถิงค่ะ
โทกะ
โซรถงาน
อืม
ขี่ไปมันดังตอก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  มาตัดโซ่รถอีก มีสบายแล้วบัดนี้
นางมนต์เพิ่นบ่เอามือเสือเพิ่นน่ะ เสือแขนยาวมันน่ะ
งั้นคนสัก เมื่อไรเสือเปียก
เพิ่นเอาเมื่อย โยนเด้อซื้อมาให้กูเนี้ยไป ไปที่นุ่งมาให้
อีแม่ว่าเสื้อขาวใส่นั่นแหละ เดี๋ยวจะพูดใส่
พอสิซ่อนใส่น้ำกระโตข่อยเบิดเลย เดี๋ยวมัน
อืมมาก็ซื้อไปให้ แล้วเป็นแม่ขนาดไปยุ่งซะจ้ะ ให้เมื่อมาเท่าสามถึงก่อน
โอ้ยว่ามันสิมาเทื่อหนึ่งมันยาก ไม่มาดูปานนั้น
อ่ะเดือนหนึ่งมาคือหนึ่งค่ะเลย เดือนต่อเดือนจะมาทุกเดือนเหรอ ว่า รัดที่แน่เห็นเลย มันมาที่ลงยังที่หอกมาอย่างไรก็มาจะโตมากอ่ะ
อ้าวเสืออันนั้นมันหากระซื้อดิมันลืมมันลืม
อืมเอาเมื่อ เมื่อก็ได้เปลี่ยนตัวใหม่มา
มัน มันอันนั้น
มาเป็นลงตัวเก่าอันนี้อีกแล้ว
มันซื้อวานเนี่ยได้นะเสือกันยาว
สีแดงนะ
หมอเสือกันยาวคนๆนะ
เออแต่ก็หนาวฮะ
อืม
อืม
ไปซื้อเมื่อวานเนี่ย
สองเซนปลาย
มันลืมแล้ว
มันสักไปบ่บ่
อืม มันหอยไว้ซื่อ
อืมลงเมื่อ
มันลืม
อืมเริ่มลงมาหาแล้ว
ก็สิสวมใส่กระโตข่อยไป
ส่งบะเขือน่ะป้าใบบ่เมื่อก็ได้
เมื่อแล้วคนสวมใส่กระโตข่อยเบิดเลย
อืม อืมซื้อใหม่บ่เนี่ยเสือนี่
อืม แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง อุ่นอยู่แล้วไป
ค่อยชักไปแล้วถึงน้องเลย ชักไม่ลงอีก เล่นบางเลยมันอุ่นเลย
มาเลยมาเลย จอมยุ่งมาเลย
หายเถอะ
มาแม่ก่อนนะ มากินนี่
ของหวานบอก
มามามาปิ้งกล้วยแซ่บๆปิ้งกล้วยใส่กะทิมาแม่นี่ เอามาก็แม่หันไป
เป็นวัดเลย
แกมาเกี้ยงมันกินเนี่ย
เป็นวัดเป็นไข่
ไปวัดนั่น
บ่สบายร้านเจ้า
วัดจมูกหน่อย มากินเนี่ยแซ่บๆ เป็นยังขี้มูกน้อยบ่เฮ้ย
อืม
หึ
สบายดีมื้อนี้บ่อยาก
หาไปไทยจังซื้อยามากิน
บ่อยากคึกคักปานใดมื้อนี้
บ่กิน
ยาอยู่ไทยมันยัง
บ่กิน
กินมื้อสองมื้อแล้วเศร้าเลยนะ
กินนี่บ้าง กินนี่ กินตัวนี้บ้าง
เลยเบิ่ง
หมอมันตรวจวัดโขงวัดไข้ให้ เบิดจักสี่หาร้อยพันหนึ่งก็เศร้า
จับ
ยัง
เลยละไข้
ออกมามื้อ
แน่นอนไหม
หืม
เบิดสี่หาร้อยจักพันหนึ่งก็เศร้าเลยละไข้
อืมขี้มูกน้อยไอ้ลูกไอ้มากิน มาเกี้ยงก็บ่กิน กล้วยก็บ่กิน กินยังค่ะ กินตัวนี้นี่วิตามินซีนี่เอา เอา วิตามินซีเอา เดี๋ยวไปกินของหวาน บ่กินดอก เพิ่นบ่กินแล้วก็บ่กินแล้ว
เฮ็ดเสียงแนวนั้นบ่
เห็นคือเพิ่นหนาวเออเออเออ
เอาอีกบ่
เห็นคนสั่นหนาวแล้วแบบนั้นนะ
อี
เอีย ลุงบ่กินบ่นี่กินมึงด้วยซีมึงด้วยนี่ อ้าว แซ่บได้ปีนกล้วยสักทีนะ
อืมแค่ อืมเราบอกภาษาจีนไปได้ไหม
ลูกจีนมาบอกภาษาจีนนะ หึบ้า บ้าไปได้ก็กิน
你是说
อืม
嗯
มันไปเขาโรงเรียนจีนซะ
เขาเอาเขาเหรอ
อืมเขาโรงเรียนจีนมาตั้งเขาโรงเรียนลาวนะทางโรงเรียนจีนโดดมันได้สามปีสี่ปี
ไปโรงเรียนจีนบ่ตก
อืม
โรงเรียนจีนก็
ทำโรงเรียนจีนซะ
เดือนเท่าไหร่แล้วก็ไล่เลี่ยกับเดือนมันในเรียน
เออก็พ่อปานกันนั่นแหละ เขาโรงเรียนจีนอยู่ที่โน่นนี่
เขาว่าอืม ยังเขาบ่เบิ่งยังเขาปล่อยเด็กน้อยตีกันนั่นแหละ โรงเรียนจีน
เฮ้ยเขาก็เบิ่งหั่นแหละ ที่มันเฮียนเบ้า จีนมันอยู่ลาวหลายมันเป็นภาษาจีนซะ เดี๋ยวเงินเดือนสูงอีกเป็นภาษาจีนนะ ภาษาแปลนะ เป็นไก่ เออไก่นำเที่ยว
เฮียนก็ต้องเฮียนแต่น้อยๆแนวนี้เลย
มันเพียงใจน้อยนะ
เป็นใหญ่บ่เป็น
อืม
เขียนเป็นอ่านออก
เฮียนใจน้อยเลยล่ะ ต้องเฮียนตัวลาวเฮียนตัวจีนด้วย ลาวเขาก็เฮียนอยู่นะฮะ ลาวก็มีจีนก็มี
เขาก็สอน
ชั่วโมงหนึ่งสอนจีนชั่วโมงหนึ่งสอนลาว
มันสับสนเนาะ ภาษาอังกฤษแต่เขาบ่สอนดอก
เรียนภาษาจีนเนาะก็เรียนจีนนั่นแหละ
บ่ไปถามเนาะ มันเว้าเป็นจักน้อยก่อนวะ
เออ ว่าเป็นกำไรจากสามสี่ปีก่อน
อืมยังไปถาม
อืม ได้สี่ปีก่อน
เด็กน้อยกำลังเรียนเว้านี่แฮ่งดีเลยเหรอ
อืม มันเป็นวัย
บ่ได้เอาไปถามเบิ่งเนาะเขาหับแต่จักปีวะ
อืมเพิ่นมากินเกียงกินเลยวิตามินซีแบบเกียง
นี่ก็ดุแน่อ่านภาษาอังกฤษนะ อือฮึ มาแกะให้แล้ว
น้อยอยู่ขี้โมกฮะ
พออ่านออกเวลาพระเจ้าพิมพ์ด่าแม่แม่สิได้ให้อ่านให้ฟัง โอเคว่าอย่างไร บ่ฮู้เรื่องกับเขากับเจ้าคือเก่าเนาะ
ว่ามันเป็นเด้อ บ่เรียนตั้งใจเรียนเด้อภาษาอังกฤษนะ
เวลาไล่สดเขา พิมพ์ด่าภาษาอังกฤษนะนะ อ่านบ่เป็นนะ
เขาเรียนนั่นอยู่บ่สอนนำอยู่บ่ภาษาเขา
สอนฮะ
สอนอยู่บ่
สอนภาษาลาว
ภาษาอังกฤษบ่สอนบ่
สอน
สอนอยู่บ่ ธรรมดาโรงเรียนเอกชนมันต้องสอนให้หมดนั่นแหละ
คุณสม
สอนหาวิชาหกวิชาพอ
คุณสมบัติสังคม
จำของหม้อเลยเรียนหอดคุณสมบัติสังคม ห้องหม้อได้เรียนนะนะ สังคมฮะ
อืม เออ
สังคมนะห้องมหนึ่งขึ้นเขาจังสอน สอนสังคมอ่ะ อันนี้เอาไปจะ ปสี่เลยนะ ปสามก็เรียนแล้วสังคม
ไม่จัก
เบิ่งดู ย่างเบิ่งดูแล้วหอดไว้จัง
ถ้าตอนเขาเรียนสังคมเนี่ยเรียนมหนึ่งจังได้เรียนสังคม
สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ว้ายมักกินมักเกลี้ยงนะ อืม กินเลย <laughs> เอากินนี่กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย